สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะฮะ Xpander สิบ นิ้วนะครับ ตัวนี้ เจ็ดแปดหกสอง แรม แปด สองห้าหก จอ ทู เค นะครับ Dual ซี พี ยู นะฮะ YouTube Google Maps สมบูรณ์นะครับตัวนี้นะครับ ใช้งานร่วมกับพวงมาลัยเดิมได้นะครับ กล้องหลังเดิมได้ครบนะครับตัวนี้ จอ ทู เค สองพันคูณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เป็น เจ็ดแปดหกสอง นะครับ แปดสองห้าหก นะฮะ Google Map แบ่ง สอง จอได้หมดนะครับ ตัวนี้ภาษาไทยสมบูรณ์นะครับ สั่งเสียงได้นะครับ ใส่ซิมการ์ดได้นะฮะ ประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นจอหน้ากาก สิบ นิ้วตรงรุ่นนะครับ สวยงามนะครับ โอเคนะครับผม จากร้าน Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ เจ็ดแปดหกสอง เอส สิบ นิ้ว Xpander นะครับ สวัสดีครับ
ถึงยี่สิบเก้า